ราศีกรกฎ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในเดือนกรกฎาคมปี 2565 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ ในวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ ดาวมฤตยูก็กำลังจะย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นภพแห่งโชคลาภของคุณนะคะ จากนี้ต่อไปก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน และการที่ดาวมฤตยูนะคะมาโยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณก็ย่อมส่งผลให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จ รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามาแบบไม่ทันคาดคิดด้วย แต่ยังไงก็ตามนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมก็จะมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธไปโคจรอยู่ในภพวินาศของดวงชะตา ดังนั้นในช่วงก่อนวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจรจาสื่อสารแล้วก็พวกเอกสารสัญญาต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับผลประโยชน์นะคะคุณก็ต้องเพิ่มความรอบคอบให้มากกว่าปกติ และดาวเสาร์เองนะคะที่ยังโคจรเล็งลัคนาของคุณตอนนี้เขาก็จะเริ่มโคจรถอยหลังแล้วนะคะทำให้ชาวราศีกรกฎหลายๆคนคุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอึดอัดใจบ้างกับสถานการณ์ที่รายล้อมรอบตัวคุณอยู่ แต่ดาวเสาร์นะคะที่ถอยหลังก็จะดีนะคะสำหรับการที่จะได้ย้อนกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆไปปรับปรุงในสิ่งที่เคยทำมาแล้วให้มันดีกว่าเดิมแต่ยังไงก็ตามนะคะโอกาสทองก็จะเข้ามาสู่ตัวคุณในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมนะคะไปจนถึง 16 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณแล้วก็มีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่ามหาจักร ดาวมหาจักรนะคะก็ให้คุณในด้านที่เกี่ยวกับทรัพย์สินกับเจ้าชะตาและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือดาวอาทิตย์โคจรมากุมลัคนาราศีเกิดของคุณด้วย ดังนั้นนะคะชาวราศีกรกฎใครที่มีพื้นดวงเดิมดีนะคะก็มีโอกาสจะได้รับทรัพย์รับโชคหลายคนก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงิน จะมีโชคดีมีลาภมีผลนะคะเข้ามาสู่ตัวมากขึ้น เมื่อดาวการเงินย้ายมาทับตัวก็ทำให้บรรยากาศทางการเงินของคุณเดือนนี้จะอยู่ในทิศทางที่ดีมากขึ้น ส่วนดาวพุธนะคะที่ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็ส่งผลดีในเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสาร มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีเมษก็ถือว่างานของคุณนะคะจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หลายคนก็จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงนี้ หลายคนก็จะมีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับงานเข้ามา ไม่ว่าจะไปสมัครงานก็จะได้งานตามที่คาดหวังเอาไว้ ไปสอบแข่งขันก็มีโอกาสที่จะชนะสูงมาก แต่ยังไงก็ตามช่วงนี้นะคะ งานของคุณก็อาจจะเยอะมากเป็นพิเศษ อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ แต่มันก็จะมีผลดีในเรื่องของความมั่นคง บางคนนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ คนรู้จักอาจจะชักชวนคุณให้ไปร่วมงาน และก็ตัวคุณเองก็มีจังหวะ มีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ยังไงก็ขอทำให้มันเต็มที่นะคะ คุณก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมา การติดต่อสื่อสารประสานงานในช่วงนี้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น คนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะชอบเรานะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับเราเรื่องของการสื่อสารกับเรา ก็กลายเป็นกลับมาเป็นคนที่คุยง่ายมากขึ้น ปัญหาก็จะน้อยลง โดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ 12 กรกฎาคมเป็นต้นไป ในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม ดาวการเงินของคุณนะคะ จะยังโคจรเป็นวินาศอยู่นะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย บางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน อาจจะมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องใช้เงินมากกว่าปกติด้วย ยังไงก็ตามนะคะ ก็อยากจะให้อดทนรออีกนิด เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดาวการเงินจะโคจรมาทับตัวคุณแล้วนะคะ มีมาตรฐานที่เป็นมหาจักรด้วย แล้วก็ยังมีดาวมฤตยูนะคะ ที่ยังโยกหลังอยู่ในลาภะด้วย ก็ถือว่าดวงการเงินของคุณนะคะ กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ มีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เงินทองก็จะไหลเข้ามามากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการพูดการเขียน ด้านการงานด้านการสื่อสารต่างๆ งานขายต่างๆนะคะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ในต้นเดือนอาจจะฝืดเคืองบ้าง แต่ว่าคุณก็จะมีเงินทองเข้ามามากขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว มาดูในด้านความรักนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ตอนนี้นะคะ ดาวคู่ครองของคุณกำลังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ถ้ามองในมุมที่ดีหลายคนก็อาจจะได้หวนกลับไปคืนดีกับคนรักเก่า แต่ถ้ามองในมุมที่ไม่ดีพอดาวเสาร์ถอยหลังนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็นวินาศด้วย ดังนั้นนะคะสำหรับคนที่มีคู่ คุณก็อาจจะแอบกังวลบ้างนะคะ ในช่วงนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ส่วนคนโสดอยากให้รออีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนรักนะคะในช่วงนี้บางทีก็อาจจะสร้างปัญหาได้ในภายหลังนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ